สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลูกชายไปเฮ็ดงาน หมู่เขามาซอยสิเฮ็ดลาบไก่สู่เขากินพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแหน่ ไปจ้า พ่อครัวสามคนเลยทำอะไรพ่อครัว
ลาบไก่ครับ
ลาบไก่
หยิบหยิบได้เองใช่ไหม
หยิบเลยหยิบหยิบเลยลูก
หยิบเลยหยิบเลย ลาบไก่บ้านบ่แม่นไก่บ้านธรรมดาเด้นี่
ไก่ตีครับ
ไก่พันธุ์อย่างดีอย่างราคาแพง <laughs> ตัว
บริขอบริการตัวเองใช่ไหม
ตัวหนึ่งตั้งหกเจ็ดร้อยแล้วเนี่ยไก่ต๊อกไก่ต่อยพ่อเนี่ย
ครับไก่ตีครับ
ไก่ชนเลยแหละ ราคาอย่างดีเลย <laughs> ไก่อะไรก็กินมาถึงเวลา
จะหั่นเป็นแว่นบาง
เว้นบาง
ต้มใช่ไหม
ใส่ต้มยำอ่ะลูกใส่ต้มยำ
ต้มยำ แว่นขนาดกลางนะ
ใส่ต้มยำ
อ่าสี่สี่รอบนะ
อ่าใส่ต้มยำ
สี่ส่วนนะ
ใส่ต้มยำ ไม่เอาถาดไม่ถาดอยู่หลังบ้าน ถาด
ไหนนะแบบนี้
เออ
มีแต่พ่อครัวหัวป่าเนี่ยอีกคนนึงอยู่หลังบ้านเนี่ย ทำอะไรเนี่ย
ล้างเครื่องในครับผม
ล้างเครื่องใน พ่อครัวหัวป่าทั้งนั้นเลย
หืม
เหมือนกันแต่
ไม่รู้เลยเผื่อว่า
ไม่แต่ที่จริงมันถ้าเกิดแบบเอาแบบลูกทุ่งจริงมันต้องเผา เผาพริกเผากระเทียมเผาหัวหอมเว้ย
ก็
อืมมันจะได้หอม
มันมัน มันจะหอม
ครบสูตรเผาข่าตะไคร้เผาทุกอย่าง
มันต้องเผา
ใส่หม้อต้มแล้วมันหอม เครื่องต้มยำเราอ่ะ
แต่ถ้าเกิดทำแบบกรุงเทพเขาจะไม่ไม่เผานะเขาจะแบบนี้แหละ
ก็จะใส่น้ำพริกเผาไหมได้ยังไง
ว่า
ทั้งสี่ลูกเลย
พอพอแล้วไม่พอ
สาม โอเค จัดให้
มีต้มน้ำ
ขั้นตอนการทำหั่นแล้วก็สับให้ละเอียด สูตรหนึ่งเขาเจ้าบ่บ่อันนี้เด้เขาเจ้า เขาเจ้าบ่สับเขาเจ้าปาดเป็นตอนเป็นตอนไปต้มหมดเลยทั้งเครื่องใน
หรอ
แมนแมน
เอาออกมาซอยข้างนอก
เออแล้วก็มาซอยข้างนอก
แต่นี่กินรวดเอา
แต่สูตรสูตรนี้บ่ได้สูตรนี้มันสิเข้าเครื่องดีกว่า
อันนี้กินรวด
อันนั้นมันบ่เข้าเครื่องคือสูตรนี้สูตรนี้เราสับเนื้อให้ละเอียด
แต่สูตรไม่ใช่ทมต้องคั่นน้ำของน้ำนะ
อืม
สูตรไม่ใช่ทม
มันมีหลายสูตร มันมีหลายสูตร
เออมา
คั้นน้ำข้าวมันออกเพิ่นว่า
พริก ตังไม่ได้ ซอยนะ
ขนาดไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั้นไอ้นั้น
ตัวนั้น
เพื่อน
เว้าเว้าเว้าบาปโมนะ
มึงซอยอะไร
เพื่อนใจเย็นดิ
เว้าบาป
เฮ้ยกูไม่ไหวดีเว้ยโทษทีโทษที
เว้าบาป
เดี๋ยวมึงจะซอยหรือว่ามึงจะพา
ซอยเลยเพื่อนซอยซอย
โทษทีโทษทีเพื่อนโทษที
เอาใส่ต้มไม่ใช่เหรอหรือใส่อะไร
ซอยหรือพา
เฮ้ยกูลืมกูลืม
ต้มมันผ่า
พาพาเพื่อนพา
ผ่าผ่ายาวใส่ต้มอ่ะ
ผ่ายัง
เออผ่ายาวใส่
ครับผม
โอเคจัดให้
ต้มยำอ่ะ
ถ้าเกิดซอยใส่ลาบ
ผ่ามึงบอกมานี่จัดให้ซอยหรือผ่า
ไอ้โหนงบอกว่ากินน้ำไวแล้วบำรุงนะมันกินอย่างเยอะเลย
ไม่แต่กูพูดจริงครับไอ้กู
เอาบำรุงนะบำรุงสุขภาพ
ไม่บำรุงกามด้วยบอย
ทีแรกกูกินนิดเดียวมันบอกว่าบำรุงปลาเข้าไปสองเลย
มันก็
บ้า
ไม่เห็น
มันอีกแบบนึงไม่ใช่ปูอัด
ไม่ ไม่
วิธีการทำก็เอามา
แบบนี้
ใช่แต่ถ้าจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้
คั่วให้มันสุกแล้วก็ไปปรุงไปปรุงเครื่อง
อ่าใช่ใช่
คั่วให้มันสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วจังเอาไปปรุงเครื่อง
อีกแบบนึง
อืม
คั่วให้สุกมันจะได้บ่คาว
คนสุก
ข้าวเดียว
มันจะได้ไม่คาว
ข้าวเดียวหมดนะ
คาวเดียวอีกแล้ว
ข้าวเดียวหมด
ข้าวเดียวครับ
หม้อต้มเป็นตาแซ่บแต่เดือดพุ่งๆอยู่ ใส่อะไรมั่งเนี่ยพ่อครัวหม้อต้มเนี่ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมหัวใหญ่มะเขือเทศ
หอมมันจะแซ่บคักวะ
ครับสิ่งสำคัญใส่ใจครับ
ใส่ใจด้วยพ่อครัวเพิ่นว่า
ใส่ใจ ใส่ใจถึงจะอร่อย
เขียวมากเลยนะสีสันมันจะดี เพราะว่านะ
ชมหน้าลาบพี่น้องลาบไก่โอ้เป็นตาแซ่บฝีมือพ่อครัวต่างว่าสี่คนหาคนพุ่น
รูปเม็ด
กินข้าวเด้อบัดนี้
ยูฟูน
กินข้าวใส่ละถ้วยลาบนี่เด้ลาบ
เอ๊ะทำไมแก้วมันตั้งหน้า
นี่
ลาบ
เราหมดวะ
อันนี้ต้ม
มาเด้อกินข้าว
กินข้าวสุผู้สุคนพี่น้อง
เราแก้วมุกอะ น้ำแข็ง
ลาบไก่
แก้วของไปไหน
ก็มีเรียกลาบไก่กินเองตลอด
อืม
ใครมุก
ยุคโควิดกินไก่กันบ่ได้กินห่างๆกัน
ใครมุกเมาเดี๋ยวผมหยิบแก้วนะ
ไก่บ้าน ไก่บ้านบ้านบ่กล้า บ่กล้าไปซื้อไก่บ้าน
ไก่บ้านนี่แหละแซ่บกว่าไก่ตลาดฮะเว้า
บ่กล้าไปซื้อไก่ตลาด
ไก่ตลาดบ่แซ่บคือไก่บ้านดอกเฮ็ดลาบอ่ะ มันเนื้อมันนิ่มสู้ไก่บ้านเฮาบ่ได้
แต่ว่านางห้างอยู่แต่ว่าหมู่มันจุ่มแน่เลย
ดูยังหรอก ไปไปตั้งกันเต็ดหลายมือกันละ
ไปทำงานหน่วยเต็มมือแรกครับผมหง ผมหงก็มาป๊อกเต็มมือแรก
มัน
ถามคนเดียว
มันมา
ไปเป็นหมู่เล่นบ่
ไปทั้งกันนะค่อยบ่เหงา
เดี๋ยว ได้ไม่เหงาบอกเลย
อือหือแซ่บปอครัวหัวป่า
กินได้เจ้าสิถึงบัดน่ะ
โอ้แตงหน่อยบ่
ว้าเดี๋ยวข่อยเฮ็ดกินเอง
ต้องกินนะ
เออเออ ต้องต้องต้องดัง
ข้าวเจ้าบ่เอาติลูกมีคนเอาข้าวเจ้าบ่ตักเอาเด้อ
น้องกินไปเลย
อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเอง
มันบ่นี่ เพราะว่าขอยบ่ได้กรีดยางเขาบ่ห่วงหยังแล้ว มื้อเช้าสองโมงเช้าก็ตื่นมาเลย นอนนี่เนาะ
ก็สิคือกันตัวไปฉีด แต่ทำท่าสิฉีดอยู่ฝนล่ำไป
แต่ว่า
ใครไม่ช่วยเลยนะตับไอ้ต้มอ่ะ
มื้อเช้าก็จะไปใส่อัน
มันนี่มาเบา ลองของ
ก็จะไปใส่อันนั้นก่อน
ข้าวแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ข้าวกับลาบไก่กับต้มไก่ กินอิ่มแล้วก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปตั้งแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปยายนันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้ามื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาถ่าย อีหยังให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องก็คอยติดตามกันด้วยจ้า ลาไปก่อนจ้า